อ่ะสวัสดีครับพบกับผมนะครับไมค์ไทย Vlog Life นะครับผมวันนี้ไม่ได้มาต่อกันพลานะครับ วันนี้ก็มาแบบสบายๆนิดนึงนะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับกันพลานะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่และมีความสนใจในกันพลานะครับว่า เราเล่นครั้งแรกเนี่ยเราควรจะเล่น กันพลาตัวไหนดีนะครับซึ่งต้องอธิบายก่อนว่ากันพลาเนี่ยมันมีอยู่หลายเกรดด้วยกันนะครับผมเป็นเกรด ตอนนี้ก็ที่รู้ๆมาก็มีเกรดนี้ครับ SD นะครับ SD จะเป็นเจ้าตัวจิ๋วๆนี่นะฮะเป็นยูนิคอร์นนี่นะเป็น SD และถ้าสูงกว่า SD ใน SD ด้วยกันก็คือ SDEX นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความยากในการต่ออีกนิดนึงนะครับ ส่วน เกรดต่อไปเป็นเกรด HG นะครับ อย่างพวกนี้ก็จะเป็น HG นะครับ อย่างเจ้าตัวนี้จะเป็น HG นะ อันนี้เป็น Geminus 01 นะครับเป็น P Bandai นะก็ราคาก็ ขี่พวก MG อยู่เหมือนกันนะก็ ขี่พวก MG แล้วก็มี อาจจะราคาสูงแอบสูงกว่าเรียวเกตนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น HG นะเป็น HG นะครับ ส่วน RG ผมยังไม่เคยต่อนะเพราะว่าผมคิดว่า RG กับ HG เนี่ยใช่อยู่ที่ว่า RG มันจะมีรายละเอียดของตัวมันนะเยอะกว่าแต่ว่า ตัวมันเท่ากันผมเลยยังไม่ต่อนะครับก็เลย ยังต่อกับพวก HG อยู่หรือ ถ้าอยากแบบ ข้ามไปเลยผมก็มี MG นะครับผมก็ต่อ MG ไว้1ตัวนะครับ อันนี้เป็น Master Grade นะครับ Master Grade ของดาบันนะ อันนี้ก็เป็นเจ้า Deathscythe EW นะอันนี้เป็นงานดาบันนะเป็นงานดาบัน ก็ จะมี PC น้อยและมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า ต่อง่ายนะผมว่าเป็น MG ที่ต่อง่ายนะอันนี้เป็นของดาบันนะไม่ใช่ของบันไดแต่ผมไม่ได้จะให้คน สนับสนุนในการซื้อของก๊อปหรือของอะไรคืออันนี้มันเป็นเกรดที่ผมอยากจะลองเล่นดูก่อนเพราะว่าถ้าเราไปเล่นของแท้เลยเรายังไม่มีพื้นฐานอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ตัวเนี้ย มันน่าที่จะซื้อมาประกอบลองดูนะ อันนี้ก็เป็น MG 1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีลำดับที่ไล่ สูงสูงขึ้นไปนะ มี MG Master Grade EX อะไรอย่างเงี้ยมีพวก PG Perfect Grade แล้วก็เป็นพวกแบบ เกรดแบบ1:48 1:44อะไรเงี้ยนะซึ่งมันจะใหญ่มากแล้วก็รายละเอียดมันจะไม่มากแต่ว่ามันจะใหญ่ขึ้นแล้วก็สเกลมันก็จะใหญ่ขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะอันนี้ทำตามความเข้าใจนะครับผม สำหรับ น้องๆนะครับน้องๆที่ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่บ้านนะแล้วก็ เบื่อที่จะเล่นโทรศัพท์มือถือนะอันนี้ก็ พี่เองก็อยากจะแนะนำนะ ให้ลองไปหากันพลานะบอกคุณพ่อคุณแม่อยากไปเล่นกันพลาสักหนึ่งตัวนะ เอาตัวง่ายๆน่ารักน่ารักนะครับ เอาที่แบบว่า สามารถต่อได้แบบจบงานได้เร็วๆง่ายๆแล้ว ก็มีราคาที่ไม่แพงมากนักนะ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีหลายที่ที่มีจัดจำหน่ายนะครับผมเกี่ยวกับพวกกันพลาพวกอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมว่ามันดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าเราได้ต่อกันพลาอยู่กับครอบครัวเนี่ยมันจะเพิ่มนะสัมพันธภาพในครอบครัวให้มันดีขึ้นพ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันนะ มาต่อหุ่นด้วยกันเล่นด้วยกันคุยด้วยกันว่า ชิ้นนี้ต่ออันไหนอันไหน อันไหนต่ออันไหนนะแล้วก็ สนุกกันในครอบครัวนะครับผม สำหรับหรือแม้กระทั่งสาวๆผู้หญิงที่ชอบในการแบบ อยากจะมี hobby นะนอกจาก อย่างเรื่องอื่นเนี่ยก็ผมว่าแนะนำการมาต่อกันพลาเนี่ยผมก็ว่า เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ สำหรับผมนะเริ่มต้นเนี่ย แนะนำให้เป็นต่อพวก SD ไปก่อนนะครับ SD เนี่ยคือแผงไม่เยอะต่อง่ายจบงานเร็วนะครับ แล้วก็ มีความน่ารักด้วยนะเพราะว่าเมื่อต่อเสร็จแล้วมันจะหัวโตๆใช่ไหมขาสั้นๆเนี่ยมันดูน่ารักดีนะมันดูแบบ น่าเก็บไว้ในตู้นะตู้โชว์ถ้ามีหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหยิ่งดีเลยนะครับแต่พวกนี้ครับจะมีอาถรรพ์นะครับผมถ้ามี1ตัวแล้วตัว2ตัว3จะตามมานะครับก็ พยายามดู พยายามเก็บเงินนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น SD Unicorn นะอันนี้ผมก็ซื้อมานานแล้วต่อมานานแล้วนะครับผม อันนี้ก็สวยดีนะสวยดีรายละเอียดก็ถือว่าในระดับของ SD นะครับไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่จุดขยับก็มีแค่หมุนหัวได้หมุนแขนขาได้นะครับผม ไม่สามารถงอขาได้นะครับเพราะว่าขามันไม่มีข้อพับนะครับ สำหรับสมมติเราต่อ SD เบื่อแล้วอยากจะเล่นข้ามไปมั่งอีก step หนึ่งนะครับก็ไปต่อพวกนี้ พวก HG อะไรอย่างนี้นะ HG ก็จะมีรายละเอียดจุดขยับที่มากกว่า SD นะครับผม แล้วก็อาจจะมีเวลาการต่อที่นานกว่าอย่างนี้ผมต่อก็ประมาณนัก 2-3 ชั่วโมงนะ 2-3 ชั่วโมงเสร็จแต่ครั้งแรกที่ต่อจำได้เลยว่า4 ชั่วโมง เพราะว่าเราไม่เล่นมานานมากมันก็เลยทำให้การต่อมันใช้เวลานานกว่าเดิมเยอะเลยอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนมันจะมีเกรดหนึ่งที่โผล่เข้ามานะครับ เป็นเกรดใหม่ของ Bandai นะ ก็อาจจะมีหลายช่องที่เขา รีวิวไว้แหละ อันนี้ก็จะผม ก็จะลองรีวิวดูบ้างว่า เผื่อยังมีอาจจะยังมีคนที่ยัง ตัดสินใจอยู่ ก็จะเกรดนี่ครับ เป็นตัวแรกนะที่ Bandai ทำขึ้นมานะครับผม เป็น Integrate 1:144 นะครับ RX 78 2 หรือปู่นั่นเองนะครับผม ซึ่ง มันคุ้มมากนะครับคุณ มันคุ้มมากในการที่จะเสียเงินซื้อตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นหุ่นในสัดส่วนของ HG ที่ มีรายละเอียดค่อนข้าง ดีนิดนึงนะ มันเหมาะกับการเริ่มต้น เพราะว่า เราไม่ต้องใช้คีมตัดนะครับ แต่ ผมว่าใช้คีมตัดก็ดีนิดนึง เพราะว่าตรงเขาเนี่ยมันอ่อนมาก ผมเคยซื้อตัวแรกแล้ว ไม่ได้ใช้คีมตัด แล้วเอามือบิดตรงเขาเขาหักไปเรียบร้อยก็ต้องกาวไป อันนี้ก็เหมาะกับพวก มือใหม่นะ แต่ผมว่ามือเก่าก็น่าจะชอบนะ เพราะมันเอาไปโมกันได้นะ ผมดูในหลายๆช่องใน YouTube เนี่ย เขาเอาไปโมกันแบบโอ้โหมหัศจรรย์มาก กลายเป็นอีกตัวเลย กลายเป็น HG หรือกลายเป็น RG เลยอะ เพราะรายละเอียดที่เขาทำเขาไปแกะลงแกะลายใหม่แบบโอ้โหสวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นปู่นะ เป็นปู่เวอร์ชั่นที่2 เพราะเวอร์ชันแรกรู้สึกว่าจะยังไม่มีบาซูก้ามาให้ นะครับผม ถ้ามีบาซูก้ามาให้ก็ราคาก็จะเพิ่มไปประมาณ100ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็เป็น line up ที่2นะครับของตัว Antigate นะครับผมก็จะเป็นเจ้านี่ครับ Strike Gundam นะครับ อันนี้จะเป็นลายต่อจากปู่นะ เป็น Strike Gundam pure ๆเลย อันนี้จะแถมมีดสั้นให้ ในเวอร์ชันแรกนะครับผม แล้วเวอร์ชัน2เนี่ยก็จะเป็นแถมโล่กับปืนมาให้นะ อันนี้ผมก็ต่อพลาดไป บิดแล้วก็โปรงหน้าหักไปเรียบร้อย ก็ยังเก็บกระโปรงหน้าอยู่เดี๋ยวรอใส่แกนเหล็กนะครับ ก็ตอนนี้ก็ศึกษาเรื่องการโม อยู่นิดนึงในการซ่อมเบื้องต้นนะครับผม อันนี้ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ ก็ถอดแบบมาจาก HG ของ Strike ใน หนังการ์ตูนเลยนะครับ มีทุกอย่าง ทีแรกเข้าใจว่าข้างหลังนี่มีรูช่องเสียบอยู่ ผมก็กะว่า Bandai เนี่ยน่าจะมี part เสริมเป็น ให้มันเป็นแบบเป็นพวกปีกกลายเป็นเนี่ย เอลสไตล์กันดั้มนะ แต่มันไม่มีนะครับผม อันนี้ราคา 290 บาทนะครับ 290 บาทตัวนี้ ผมซื้อที่โลตัสหลักสี่เหมือนกัน 2 ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปหามาเล่นดูนะครับ ส่วนตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ฮือฮา มั้งนะครับผม เป็นตัวของ New Gundam RX 93 นะครับ ตัวนี้ ราคาดีทีเดียวนะครับ 390 บาทนะครับผม อันนี้ผมสั่งจาก Lazada มาก็ได้สักพักสักเดือน2เดือนแหละ ก็เป็น กันดั้มที่ เป็นกันดั้มกันพลา Entry Grade 1:114 ที่มีขนาดสูงครับขนาดใหญ่นะครับมันคงอ้างอิงมาจากในการ์ตูนนะเรื่องChar Counter Attack เพราะว่าหุ่นในซีรีส์เนี้ยมันจะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวที่2นะผมก็ทำการตัดเส้นนะครับตัดเส้นทั้งหมดที่พอจะตัดได้นะครับผมแล้วก็ สติกเกอร์ที่มันเหลือของ จากตัวอื่นนะผมก็แกะเข้ามาแปะตามไหล่ตามอะไรเงี้ยนะครับมันจะเห็นได้ว่าตามไหล่ขวาเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่มองไม่เห็นไหม แล้วก็ตรงช่วงข้างหลังนี่ผมก็จะแปะสติกเกอร์ไว้นะครับ มันคือของที่มันมีอยู่ก็ลองมาใช้ดูมันก็โอเคนะมันก็ไปกันได้ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับต่อง่ายต่อไม่ยากใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานนะครับมันใหญ่แค่ตัวครับแต่ข้างในมันจะกลวงๆหน่อยๆแต่ว่า ไม่เหมาะกับการมาเล่นจริงจังนะผมว่าต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาจัดท่าจัดทางเข้าตู้ดีกว่านะครับ ก็ ลองไปตัดสินใจกันดูนะเผื่อชอบแบบไหนนะอะไรเงี้ย แต่ผมว่าทั้ง3ตัวนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยมันก็ ฝึกสมาธิดีนะมันไม่ใช่แค่ต่อไปเป็นวันนะผมว่ามันฝึกสมาธิได้ดีแล้วก็การแก้ปัญหาในเบื้องต้นนะเราสามารถนำตรงนี้ไปใช้ในการทำงานได้ คือเราต่ออย่างเงี้ยสมาธิเราจะดีมากนะครับผม ซึ่ง บอกกันว่า มันมีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับคือ1ข้อเสียในตัวของกันพลานะอย่าง Entry Grade เนี่ยอนาคตนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าหลวมแน่นอนนะครับข้อต่อมีโอกาสหลวมมีโอกาสห้อยตองแต่งแน่นอน 100% นะขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บแบบไหนผมเก็บแบบไม่เข้าตู้ผมคิดว่ายังไงก็เจอแน่นอน แต่ผมก็อาศัยแค่ว่า สัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาขยับแข้งขยับขาจัดท่าจัดทางให้มันดูดีสักนิดนึงก็ วางเหมือนเดิมนะครับอย่างพวกนี้ผมก็ จัดท่าจัดทางแล้วก็ เอามาเล่นสักแป๊บๆหนึ่งเพื่อให้ข้อต่อที่มันเป็นพลาสติกมันได้ยืดหยุ่นหน่อยสมมติถ้าเราไม่ทำการแบบจัดท่าหรือเอามาเล่นเลยเนี่ยผมว่าข้อต่อมันอาจจะเริ่มแข็งได้นะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะแล้วเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนี่สำคัญมาก ถ้าเราอยู่เอาไว้ในห้องที่อบๆนะผมว่าพลาสติกข้อต่อที่เป็นพลาสติกที่อยู่ตามข้อเท้าหรือตามข้อแขนเนี่ยมีโอกาสเสื่อมสภาพก่อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการรักษาว่าเราจะรักษาได้ดีแค่ไหนนะครับผม ส่วนสำหรับคนที่แบบเบื่อและ บันไดนะครับผม อยากลองวิชานะครับอยากไปแบบอีก step หนึ่งของ การต่อกันดั้มนะครับต่อกันพลาอยากฝึกการแก้ไขแก้ปัญหา นะครับของหุ่นเมื่อเราเกิด อุบัติเหตุอุบิเหตุในการต่อนะครับ ผมแนะนำครับผม ไปนี่เลยครับ 1:144 ของดาบันนะครับ อันนี้บัญชีนะครับ อันเนี้ย ดูผิวเผินเนี่ยมันดูเรียบร้อยใช่ไหม แต่ผมบอกได้คำเดียวว่า ผมใช้เวลากับตรงนี้ไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการเหลาการ คว้านในการทำอะไรมากๆ เพื่อให้จุดทุกจุดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในที่ของมันได้นะครับ แล้วก็ มันเป็นของงานเลียนแบบอะบางทีจุดขยับมันจะฝืนแล้วมันแน่นมาก ซึ่งถ้าเหลาไม่นาน ประกอบเข้าไปใส่ใหม่ มันก็ยังฝืดอยู่ แต่ถ้าเหลามากไปหลวมมีโอกาสหลุด ซึ่งผมทำมัน หลุดเรียบร้อยแล้ว ขาข้างซ้ายนะครับ ไปแล้วครับผม อันนี้ผมก็กาวไว้คือแบบผมกาวไปใน PC ก่อนนะครับ แล้วรอให้กาวแห้งแล้วก็เอาตัวขามันยัดเข้าไป ปรากฏว่ามันก็ยังหลวมเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อน็อตมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาน็อตเนี่ย ใส่น็อตร้อยใส่เกลียวใส่น็อตแทนนะครับ ก็เนี่ยครับ ฝึกสมาธิได้ดีมาก แล้วก็ แต่ดาบันมันดีอย่างคือมันไม่เจ็บมือนะ มันไม่ได้เจ็บมือแต่คุณต้องคอยแบบใจเย็นใจเย็นๆนิดนึงในการต่อมัน เพราะว่ามันก็ พลาสติกมันไม่ดีเหมือนของบันไดนะครับ แต่ถ้า เป็นของบันไดเองผมว่ามันต่อง่ายแล้วล่ะ แต่ถ้าตรงนี้ชิ้นส่วนพลาสติกมันเยอะก็ใช้เวลานิดนึง แล้วก็บางอย่างมัน เขาก็ฉีดพลาสติกเกินมาแล้วต้องคอยตัดแต่งให้ดีนะครับผม อันนี้ยากนิดนึงในการต่อ เพราะว่าเราต้องคอยคว้านคอยตัดแต่งมันเพื่อให้มันสามารถประกบกันเข้าได้ ประกบเข้าได้แบบ พอดีพอดีนะ อะไรเงี้ย แต่มือใหม่ผมไม่แนะนำนะครับ ให้ต่อพวกนี้ เพราะคุณจะหัวร้อนและคุณจะเกลียดกันดั้มไปเลย ว่าทำไมมันต่อยากกันจังเลยประมาณนี้นะ ให้เริ่มจาก SD ก่อนครับ SD นี่คือเป็นคำตอบ ของเลเวลแรกในการต่อกันดั้มกันพลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่ได้ขยับเลยครับ เพราะมันหลวมมากนะครับ ไม่อยากกาวเยอะครับ เดี๋ยวพอ กาวมากๆไปของเสียครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึง หรือจะมีแบบทรง cutie cutie นะครับ น่ารักน่ารัก ผมแนะนำฮาโลครับผม อันนี้ก็เป็นฮาโลนะ เก็บได้เบลเบลฝุ่นเขอะนิดนึงนะครับ น่ารักน่ารัก มันสามารถจะต่อเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ได้นะ 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวเรียงกันได้ แล้วก็ จะมีแขนมีอะไรอยู่ตรงเนี้ย ผมเก็บไปแล้ว ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ฮาโล อันนี้ก็ 220 บาทนะครับ ผมซื้อที่ร้านXM Toy Lotus หลักสี่นะ ส่วนใหญ่กันดั้มพวกนี้ผมจะมีร้านประจำคือร้าน XM Toy กันดั้ม โลตัสหลักสี่ เพราะร้านนี้เขามีของเยอะนะครับ มีทั้งพวกโชโกคิน มีเลโก้ มีดราก้อนบอลแซด มี มาสไรเดอร์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกันดั้ม มีเมทัลบิลนะ เป็น กันดั้ม Crossbone นะ แล้วก็มีพวก SD เยอะนะครับ ก็ราคาก็ทั่วๆไปนะ บางอย่างบางตัวแอบถูกกว่าที่อื่นนะ แล้วบางอื่น แล้วอย่างเจ้าอื่น บางร้านก็มีบางอย่างแอบถูกกว่าที่นี่ แต่เราก็ ตัดสินใจในการซื้อออกว่าจะซื้อแบบไหน โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มาพูดให้ฟังว่าคนที่เริ่มต้นจะเล่นเนี่ยคุณเล่นแบบไหนนะครับ ให้เลือกดูว่า ใจเราชอบทางไหน ถ้าเกิดชอบแบบง่ายๆ เริ่มต้น นะครับ มือใหม่ก็ ไป SD ก่อน แล้วก็ไป NT Grade แล้วค่อยไป HG นะครับผม ส่วน RG นั้นสำหรับคนสายตาดีก็น่าเล่นนะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีแล้วก็สมาธิไม่ค่อยอยู่นิ่งไงครับผมว่า ต่อ RG ชิ้นส่วนมันเล็กมันอาจจะมีการเสียหายได้นะ แล้วก็มันไม่ได้ราคา 400-500 มันราคาเป็นพันนะ ก็อาจจะเสียได้เงินก็ได้นะครับผม ส่วนใครที่มือโปรแล้วก็ขยับไปเลยครับ MG Perfect Grade ขยับไปเลยฮะ เต็มที่เลย นะครับผมก็ โอเคก็ วันนี้ก็มา แนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะเล่นกันพาเนาะ มันเป็นงานอดิเรกที่ดีนะ มันสามารถเผาเวลาได้ดี แล้วก็ เราก็ สนุกกับมันได้ในระหว่างที่เราต่อมันนะครับผม มันก็มีมันประโยชน์เหมือนกันนะอะไรเงี้ย ส่วนที่ใครบอกว่ามันก็แค่ของเล่น มันก็แค่ของเล่น แต่มันไม่ใช่ของเล่นจริงๆนะครับผม มันไม่เหมาะกับเด็กนะครับ มันเหมาะกับการตั้งโชว์ มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมากกว่านะ แต่เพียงว่าถ้ามันยืนด้วยกันเยอะเนี่ยมันดูสวยนะครับ และอย่างมันจะอยู่ตัวเดียวไม่ได้ มันจะมาเยอะๆ อย่างผมมาเริ่มต้นเนี่ย ผมต่อบาบาทอสกับ ดับเบิลโอนะครับก็กะว่า2ตัวนี้จบแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว ถือว่าได้เล่นแล้ว ไปๆมาตอนนี้ก็30ตัวนะฮะ ส่วนโมจีนนั้นก็ผมแนะนำนะครับ ให้เลือกของดาบันนะครับ เท่านั้นนะฮะ อย่างอื่นผมไม่แน่ใจนะ พวกโมโมโกะอะไรเงี้ยผมไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าพวกนี้ราคาสูงนะครับผม อย่างของ TT ของนี่ก็ขอให้เป็น TT ของนี่จริงๆนะ ถ้าเกิดไม่ใช่ของ TT ของนี่จริงเวลาต่อเนี่ยชิบหายมาเยอะแล้วครับผม มันจะพังไม่เหลือชิ้นดีจริงๆนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ พอเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ เพื่อให้ผมมี กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะ เพิ่งเริ่มทำช่องมีก็ปล่อยไปแล้ว2คลิปนะครับผม ไม่มีคนดูก็จะทำครับ เพราะใจรักจริงๆนะ เดี๋ยวยังไงเดือนหน้าเนี่ยผม อาทิตย์หน้าผมกะว่าจะไปดู S Mode มาต่อสักกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวลองดูว่าร้าน XM Toy เนี่ยจะเอามาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเอามาแล้วผมจะจัดทันทีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ผมนะครับไม้ไทยวีล็อกไลฟ์นะครับผม แล้วก็เจ้าบรรดาพวกนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ